วันอาทิตย์ สวัสดีวันอาทิตย์ ดอกซากุระกำลังจะบาน อันนี้ซากุระอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ นี่ สวยงาม น้องคณามาปั่นจักรยานโอ้ ก็จะมีกลุ่ม มอเตอร์ไบค์ไอ อะไรนะเขาเรียก chopper อะไรเนี่ยน่ารักน่าเอ็นดู สัปดาห์หน้าก็จะเป็นวิ่งมาราธอนก็จะมีการฝึกซ้อมมาราธอนกันเยอะเลยดอกซากุระก็บานพอดีนะคะ นางจะมาซื้อไอ้อะไรนะเมกุมิ ไอ้ลูกกระตาผีอะค่ะ มันจะมีแค่เซเว่นนี้ตรงนี้เท่านั้น เซเว่นเยอะมากญี่ปุ่น แต่ละที่ก็จะมีของไม่เหมือนกันนะคะ เหมือนร้าน100 เยนเลย แบบที่นี่มีเมกุมิอะไรอย่างเงี้ยก็ตรงนู้นก็จะเป็นผักถูกฝั่งทางนู้นก็จะเป็น พิซซ่าอะไรอย่างเงี้ย มีอะไรให้เราตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาประเทศญี่ปุ่น แต่ละ shop นี่และเซเว่นกับลอสันก็ติดกันอย่างเงี้ยตรงไปตรงข้ามๆ แล้วก็จะมีสิ่งที่เขาทำแข่งกันก็คืออาหารนะคะหน้าตาอาหาร หน้าตาขนมหน้าตาอาหารนะคะเซเว่นก็จะอีกแบบนึงลอสันก็จะอีกแบบนึง ไก่ทอด พวกซาลาเปาหรืออะไรนี้ก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นอีก คนละบริษัท ของลอสันก็ลอสันเซเว่นก็เซเว่นมินิสต็อปก็มินิสต็อปก็จะอร่อยไปคนละแบบนะคะ บางอย่างก็ไม่ถูกปากเรา บางอย่างก็ถูกปากแหละเราเป็นคน ไทย ชอบไปคนละ ถ้าเป็น potato ทอดนี่ก็จะเป็นมินิสต็อปนะอร่อย ถ้าเป็นลอสันก็จะเป็นพวกเค้กโรลค่ะอร่อย เซเว่นนี่ก็จะเป็นพวก กาแฟนะคะอร่อย ก็ว่ากันไปแล้วแต่ใครมากกันเด้อ เราสู่กันฟังนะจ๊ะ อีกประมาณ เราจะจับเวลากันอยู่ แม่เดินน้องคณะปั่นจักรยานนะคะ หิวน้ำ ถึงแล้วอีกนิดเดียวลูก ประมาณ3 กิโลเก่งมาก ไปกลับ6 กิโล ปิดเทอมไปว่ายน้ำ ฮะ <laughs> ทางนี้ก็จะไม่ค่อยมีรถวิ่งมานะ มันเป็นทางแบบเลี่ยงมาจากฝั่งนี้ นู่นดอกผักกาดกำลังบานแม่ต้องไปเก็บดอกผักกาดฝั่งทางนู่นอีกอำเภอหนึ่งมันถึงหวานอร่อยคนละสายพันธุ์กันอันนี้มันจะเขียวๆหินหินเผ็ดๆต้องเอาไปลวกนานเลย คนละรสชาติ อันผุนกินสดได้ วันนี้แม่กับน้องคันนาเดินออกกำลังกายอันนี้คันนาปั่นจักรยาน พ่ออ้วนไปหาหมอ น้องคลีนไปหาหมอฟัน วันนี้เราแยกทางกัน <laughs> ตรงนี้นะมันก็จะมีนกอ่ะลูกเต็มเลยนี่ ตรงนี้นะ นกเต็มเลยนะนี่ นกญี่ปุ่นมันไม่ได้อยู่บนต้นไม้นะมันอยู่ตรงอย่างเงี้ย เนี่ยอยู่ตรงแบบทุ่งหญ้า วันนี้อากาศดีไม่ลมค่ะถ้าลมนี้ก็ไม่มาอย่างนี้หรอก อากาศแดดจัด ลมเย็นสบายพอดีพอดีเหมือนเปิดแอร์ตลอดเวลา ดอกไม้ก็บานสะพรั่งกัน ไปบ้านคุณย่าก็ไปเส้นนี้ค่ะตรงไปเลยนี่ สายใหญ่ตรงไปบ้านคุณย่า ขับแป๊บเดียวค่ะ วันนี้ไม่น่าจะไปละวันนี้ ภารกิจ โอ้ เก่งมากถึงแล้วค่ะ ขณะดีใจถึงแล้วจะได้กินไอติม ล่อมานะคะเนี่ยเอาถึงเซเว่นไปซื้อไอสตรอเบอรี่กุมี่ให้กิน ถึงนี่ก็มาต้องมากินไอศครีม ที่จุดพักรถได้กินไอศครีมไป เราจะเอาไปจอดใกล้ๆนะลูกเอาไปจอดตรงแฟมิลี่ตรงนู้น ไปเดี๋ยวแม่เอาขึ้นเนินตรงนี้
Good Daddy.
ติ๊กต็อกเกอร์เจอดี กินคนเดียว4 อัน ทำไมเขาเจาะรูตรงกลางเนาะ เอา ไหนยิงฟันสิเขี้ยวหมา <laughs> ฟันบ่ออกจากเจือ ฟันไม่ออกสักทีนะคะคุณกันนากะ เป็นถนนสายไปโตเกียวฝั่งนี้นะคะ อันนี้ก็จะไป ฟุกุชิมะไปนิโกะฝั่งนี้นะ ถนนสายหลัก เข้าโตเกียว